มาถึงอีกหนึ่งวงการ คือเริ่มเข้ามาแตะกับวงการบันเทิงแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นสิ่งที่ใหม่มากครับ คือเล่นซีรีส์ครั้งแรกเนี่ยก็เจอใครก็เกรง แต่ผมก็ enjoy แล้วก็มีความสุขแล้วก็ดีใจที่ได้เข้ามาทำงานตรงนี้ครับ เพราะผมรู้สึกว่าโอเคผมก็ชอบด้วย มีความสุขทุกครั้งที่แบบได้มาเจอคนอื่นได้ทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
คราวเนี้ยเราเรามาแตะปุ๊บอะแล้วเราก็กำลังไปได้สวย มันจะดึงเราออกจากการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำไหมคะ
ที่ผ่านมาก็เคยมีนะครับ เคยมีความคิดที่ว่าโอเคเราเรามาทำงานตรงนี้เราไม่ต้องว่ายน้ำแล้วแหละ แต่ว่าทุกครั้งที่เราไปแข่ง เราเห็นเพื่อนไปแข่งมันก็จะมีไฟจะยอมแพ้แค่นี้หรอแบบว่าที่ผ่านมามันก็สูญเปล่าสิอะไรเงี้ยอย่างที่บอกครับยังอยากประสบความสำเร็จไปได้มากกว่านี้ในการว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับ
เราต้องเลือกไหมอะการเป็นนักกีฬา professional อะมันคือการเสียสละชีวิตส่วนตัวของตัวเอง เพื่อเป็นตัวแทนของประเทศ เราจำเป็นต้องเลือกไหม เราสามารถทำทั้งสองอย่างได้ในเวลาเดียวกันไหมคะ
จริงๆแล้วการว่ายน้ำกับวงการบันเทิงมันเหมือนเส้นขนานนะครับ คือมันไม่มีทางมาบรรจบกันหรอก ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมยังไม่ต้องเลือกครับ คือถ้ามันเป็นเส้นขนานจริงๆผมก็เดินเส้นละข้างแล้วกัน เราแบ่งห้าสิบห้าสิบอะไรเงี้ยครับ มันก็ยังสามารถทำได้อยู่
หมายถึงว่าคุณจะเป็นโปรทั้งในเรื่องของว่ายน้ำและการแสดง
ครับณตอนนี้นะครับ ใช่
ว่ายน้ำเราพอจะเห็นภาพ วงการบันเทิงล่ะคะ คุณมองตัวเองเอาไว้ว่ายังไง
จริงๆวงการบันเทิงนี่ผมไม่ได้เซตเป้าหมายอะไรที่มันชัดเจนเหมือนว่ายน้ำเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกผมเข้าวงการมาตอนอายุแบบสิบเก้าอะไรเงี้ยมันใหม่มาก ผมแบบคิดว่าแค่ได้ทำงานได้มีงานเข้ามาแล้วเราชอบเรา enjoy กับการทำงานในตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าก็ happy แล้วอะครับ